หลี แผนการฝึกอบรมของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงชั่วคราว การฝึกอบรมครั้งต่อไปตารางอาจจะถูกยกเลิกนะครับ เออ ในกรณีนี้เราเองก็คงจะต้องยกเลิกเหมือนกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เอ้ย กัปตันของเรากำลังโกรธจัดๆเลย วันนี้ทุกคนทำงานหนักมาก กลับไปพักผ่อนกันเถอะ มีความสุขไหม แน่นอนสิ มาปาร์ตี้ชุดนอนกัน ปาร์ตี้ชุดนอนกับไอดอลของฉัน ฮะ ฉันไม่ได้ล็อกประตูเหรอ หรือว่าจะเป็นขโมยกันนะ เกะเกะเกะกัปตัน วันนี้นายทำได้ดีมาก เออ <laughs> เหมือนว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดังนั้นเพื่อตอบแทนนาย เออ เออ พี่ชายของผมสอนว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ควรจะได้รับรางวัล รางวัลนี้ผมคงจะรับไม่ได้ พี่ชายของนายมีการศึกษาที่ดีมากจริงๆ แต่คุณชายรอง ฉันไม่ได้จะขอความคิดเห็นกับนายสักหน่อย เออ เออ ประธานฉินครับ นายไปพักผ่อนได้ ครับ เฟิงเปา เฟิงเปา ตัดผมให้ฉันหน่อยสิ เฮ้